ทางกรุงหงสาวดีรู้ว่าพระมหาธรรมราชาสิ้นพระชนม์แล้วเห็นว่าไทยมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน จึงสั่งให้พระมหาอุปราชาไปตีกรุงอยุธยา พระมหาอุปราชาไม่อยากไป เพราะว่าโหรทำนายว่าจะถึงฆาต แต่ก็ไม่สามารถขัดพระบิดาได้เลยนำทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหงสาวดีให้โอวาทแปดประการแก่พระมหาอุปราชา พระมหาอุปราชาได้ยกทัพไปตีเมืองกาญจนบุรีแล้วหยุดพัก และในช่วงเวลาที่โพล้เพล้เกิดลมพัดหอกและฉัตรประจำพระองค์หักเรียกว่าลมเวรัมพา แต่โหรทำนายบ่ายเบี่ยงบอกพระมหาอุปราชาว่าหากเกิดเวลาตอนเช้าจะเป็นลางร้าย แต่ถ้าเกิดในเวลาตอนเย็นจะเป็นลางดี สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกำลังจะไปตีเมืองเขมร ซึ่งในขณะนั้นเจ้าเมืองกาญจนบุรีเข้าเฝ้าทูลให้สมเด็จพระนเรศวรเตรียมสู้กับพม่าแทน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงล้มเลิกแผนตีเขมรเพื่อเตรียมตัวสู้กองทัพพม่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้พระยาศรีชัยณรงค์เป็นแม่ทัพและให้พระราชาฤทานเป็นปลัดทัพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตรวจเตรียมทัพ ฤกษ์ยามออกศึกในวันอาทิตย์ขึ้น 11 ค่ำเดือนยี่เวลา 8:30 เข้าโขนทวารและพระนเรศวรทรงพระสุบิน โหรทำนายว่าสมเด็จพระนเรศวรเป็นฝ่ายชนะ พระมหาอุปราชาทรงปรึกษาการศึกแล้วยกทัพเข้าปะทะทัพหน้าของไทย จากนั้นมีพระบัญญาสั่ง ให้เตรียมพลในเวลาตี 3และเคลื่อนพลทัพตี 5 สมเด็จพระนเรศวรทรงปรึกษายุทธวิธีการเอาชนะข้าศึก ต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำพิธีสำคัญตามความเชื่อและทำพิธีกรรมเบิกโขนทวารและ ว่าเส้นไก่ตัดไม้ข่มนาม สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงช้างเจ้าพระยาไชยานุภาพ และพระเอกาทศรถทรงช้างเจ้าพระยาปากไตรจักร และต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศกับเทวดาบนสวรรค์ทั้งหกชั้น และชั้นพรหมโลก16ชั้น ช่วยเปิดทางมองให้เห็นข้าศึกได้ชัดเจน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงทรงฟาดพระแสงพลพ่ายฟาดลงบนอังสาด้านขวาทำให้พระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์บนคอช้างส่วนพระเอกาทศรถฟันมังชโลกคอขาด พระนเรศวรมีพระราชโองการให้สร้างสถูปครอบจุดที่กระทำยุทธหัตถี เพื่อให้เป็นเกียรติของกษัตริย์และทรง ทูลบำเหน็จให้แก่นายทหาร สมเด็จพระวันรัตขอให้พระราชทานอภัยโทษให้แก่นายทหารที่ตามไปช่วยไม่ทัน